สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่ดราเชนเฟสเป็นภูเขาริมแม่น้ำไรในจังหวัดบอนอำเภอซิเบนเกบริงเกอร์นะคะดราเชนเฟสนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวเยอรมันจะพาครอบครัวขึ้นไปชมธรรมชาติชนิดที่ 360 องศาเลยทีเดียว ระยะทางในการเดินขึ้นเขาเพื่อไปชมวิวธรรมชาติที่สวยงามบนยอดเขานั้นประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆค่ะ แต่ถ้าหากผู้ใดไม่ต้องการเดินขึ้นเขานะคะ ก็สามารถนั่งรถรางได้ค่ะ แต่ทว่าขาขึ้นจะประมาณ 10 ยูโรค่ะ ส่วนขาลงนั้น 5 ยูโรสำหรับ 2 กิโลกว่าๆถือว่าเป็นราคาที่แพงมากค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะก็จะเดินขึ้นค่ะ ถือว่าออกกำลังกายไปด้วย แต่ทว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ที่สูงอายุ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่สะดวกในการเดิน ก็จะนั่งรถรางขึ้นไปค่ะ เรามาชมวิวทิวทัศน์ระหว่างการเดินขึ้นไปบนยอดเขากันค่ะ และจะเล่าตำนานเกี่ยวกับดราเชนเฟสให้ฟังค่ะ ตำนานดราเชนเฟสนะคะ หรือภูเขาหินมังกรนี้ ปรากฏขึ้นในเอกสารปีคริสตศักราช 1149 ค่ะ จากนั้นก็มีผู้ที่อ้างอิงเอกสารนำไปแต่งเป็นเทพนิยายนีเบลุงเกนที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะ ในตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อเกือบพันปีที่ผ่านมามีมังกรตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนภูเขาหิน มังกรตัวนี้สง่างาม แต่ทว่าน่าสะพรึงกลัว ในช่วงเวลานั้น ผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ที่เป็นชาวเมืองซิเบนเกบิงเกนนั้น อาศัยอยู่ริมแม่น้ำไรค่ะ ใกล้กับภูเขาที่มังกรอาศัยอยู่ด้วย ชาวบ้านก็จะอยู่กันอย่างหวาดกลัวและหวาดระแวงค่ะ แต่ทว่าในสมัยเป็นพันๆปีที่ผ่านมาในการอพยพย้ายถิ่นฐาน ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะคะ ชาวบ้านจึงแก้ปัญหาโดยการนับถือมังกรเฉกเช่นเทพเจ้า และมีการนำมนุษย์มาบูชายัญเพื่อสังเวยแก่มังกร ผู้ที่ถูกจับไปบูชายัญนั้นส่วนใหญ่เป็นเชลยศึกค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ชาวบ้านที่เข้าไปในตัวเมือง ก็ได้นำนักโทษพิเศษกลับมาด้วย นักโทษพิเศษคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ หล่อนเป็นสาวพรหมจรรย์ที่สวยงามชาวคริสเตียนค่ะ บรรดาชายทั้งหนุ่มแก่พ่อม่ายต่างอยากยึดครองหญิงสาวสวยพรหมจรรย์คนนี้ จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างหนัก จนสุดท้ายผู้นำในตัวเมืองจึงมีมติให้เอาหญิงสาวสวยพรหมจรรย์นี้ไปเซ่นสังเวยกับมังกร พูดง่ายๆก็คือชาวบ้านคิดว่าจะจับนางแต่งกับมังกร เพื่อที่ถ้าหากมังกรพึงพอใจแล้ว มังกรจะได้ไม่บินมากินชาวบ้านนั่นเอง นั่นคือความคิดในอดีตนะคะ จากนั้นก็นำหญิงสาวพรหมจรรย์ผู้สวยงามนี้ใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ เพื่อเข้าพิธีแต่งงานกับมังกร หญิงสาวได้ถูกนำตัวมาวางไว้ที่ปากถ้ำมังกร และเมื่อมังกรออกมากำลังจะจับเธอกินนะคะ หญิงสาวก็นำไม้กางเขนที่ห้อยติดคอมาจุมพิษเสร็จ แล้วก็ยื่นไปที่ต่อหน้ามังกร จู่ๆมังกรก็ถอยหลังเดินโซซัสโซเซและล้มลงในที่สุด มังกรส่งเสียงคำรามร้องอย่างเจ็บปวด จนสิ้นใจตาย และกลายเป็นภูเขาหินมังกรริมฝั่งแม่น้ำไรมาจนถึงณปัจจุบัน จึงเรียกสถานที่นี้ว่า ดราเชนเฟส ภูเขาหินมังกร จากนั้นชาวบ้านจึงปล่อยตัวสาวบริสุทธิ์นี้ให้กลับไปที่บ้าน และจึงนำบาทหลวงมาขอเข้าพิธีศาสนาคริสต์กันทั้งหมู่บ้าน นี่ก็เป็นตำนานเล่าขานให้ฟังนะคะ ในการชมวิวไปด้วย ฟังตำนานไปด้วย เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ